สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 นะคะ มาดูน้อง ลูกปลาทับทิมนะคะ 4 เดือนแล้ว กินเก่งมาก จุบจับจุบจับ ลายสวยนะ เห็นไหมตัวเนี้ย ยังกับลายปลาคาร์ฟเลยอะ ความสุขเล็กๆ <laughs> ของสาวบ้านสวน ดูปลาก็เพลินดีนะคะ ปล่อยวางกับเรื่องวุ่นวายในชีวิต ดูการเจริญเติบโตของ ลูกปลาทับทิม พ่อแม่เดียวกันนะ แต่ลูกออกมานี่ไม่เหมือนกันเลยอะ ลายสวยมากเลยอะ หลักๆก็เป็นสีส้มนะ สีชมพู แล้วก็มี ลวดลายอื่นๆ สลับบนตัว แม่เขามีลายสีดำๆที่ตา ก็จะมีลูกบางตัว มีสีดำๆ อยู่ที่ตา จะเอาอะไรกับคนเนาะ <laughs> มีความแตกต่างมากมาย ขนาดลูกปลาพ่อแม่เดียวกันนะ ออกลูกมาเป็นร้อยตัว ไม่เหมือนกันสักตัวเดียว มีความสุขในสิ่งที่เราเป็นนะคะ มองหาความสุขเล็กๆจากสิ่งรอบตัวเรา ก็จะได้ สุขกายสบายใจ <laughs> กินเก่งมากเลย กินเป็นแต่ อาหารเม็ดเนาะวันก่อนลองส่งอะไรนะไอ้ ขนมปังไปให้กินยังกินไม่เป็นกันเลยอะ <laughs> ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะที่มา คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีความสุขทุกคนสวัสดีนะคะ